สบายด
สวัสดีี
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมคิวโดก19มื้อนี้สิออกไปสวนนะพี่น้องไปสาดินพักโรงเรียนหยุดโควิดนะพี่น้องโควิด
ตอนในเขตกันล็อกดาวน์เลยเด้
มาอีกแล้ว ลองดาวเลยได้อพี่น้องเลย
ห้ามคนในออก คนนอกข่าวถามว่าจะเป็นเพิ่นกายอยู่เฮือนไผเฮือนมันนะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้เพิ่ม88คน
มื้อนี้เพิ่มไป18นครหลวงหลายกว่าหมู่เนาะพี่น้อง
นครหลวงหลายกว่าหมู่
มื้อนี้ก็เลยสิไปออกแรงงานก่อนพาให้สักเขียวออกแรงงานเนาะเพราะว่าเพิ่นอ้วนหลายแล้วพี่น้อง
จักเป็นเท่าใดแหละ
ก็เลยสิอันสร้างดินมาเพิ่ม2รถใช้เพิ่นสวนคนเดียว2รถเนาะ
ดูหนึ่งวัน
ให้
ย่านโควิดแฮงพี่น้องเลย เอ้า
เยือนไปเยือนมันเบิ่งแย่งสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อกล่องสักกินหนาขำแม่เนาะบ่เป็นธรรมศาสตร์แท้
ย่านติดเนาะ บ่เป็นธรรมศาสตร์
จะเป็นแบบใด ให้สักกินสะคนเดียว2กล่องนะพี่น้อง เอาไปดอกให้งานน้ำมือเถื่อ
เอาหลุดเด้อสิตายเด้อสิย่าง
ย่างอีดอกเคยสิตาย
โอ้เสาเข็มมัน เสาเข็มมันนี่ได้มื้อนี่ ออกงานได้พี่น้องแน่แดดๆนะ เดดดินสองกองมันสิสามแล้ว
เบิร์ดเฮ็ดสิเมียนติ
รอดเอ้า
เงาะบ่ได้มีน้ำอ้อย
รอดเอ้า ค่ะบ้านแค่เนี้ย มาเด้อพี่น้อง มึงเนี่ย
เบิ่งคนดูดูจักหน่อย
อัน ออกแห้งงานก็เติมด้วยน้ำอ้อยหวานจ้าบ่หวานคืนเงินเด้อ ทงละจักพัน 3,000 บ่เทียบทงละ 3,000 พี่น้อง10 บาท10 บาท แม่นบ่วะ
พี่น้อง
9 บาท9 บาท มาเด้อพี่น้อง พี่ฟังดีกว่า มาพี่ก้อยไปวัดเที่ยงไปวัดหน่อยก่อนวัดพัก
หญ้าหญ้า
พี่นี่ยังมั้งพี่ ที่เราเหยียบคุบหมังม่วง
ได้ปลูกหญ้านะพี่น้อง
โอ้สิท่านอ๋อมเนี่ยจักสิหลอดหรือบ่เพียงมาเด็ดเนี่ย เพียงหญ้าท่านอ๋อมงัวสิกินนั่นเสียบาด
โอ้ยเหยียบพ้นโต๊ะกับกู เหยียบคุบหมักเตียนะเที่ยวมันงานดีซาลา นะมันงานดีซาลา
โอ้มันตัวงามเลย
ไอ้มู่นี่นะ นี่ขอแลกเปลี่ยนพี่น้องกันทองอยากได้มู่
เป็นอย่างไรมุ่งเรียน
เมื่อนี้เพิ่นไปเก็บในหมองม่วงหิมพานต์ได้ประมาณ10 ปลายโลเพิ่นฉลองทรงผมใหม่เนี่ยไปเบิ่งดูทรงผมใหม่
เอามาดูส่งผมนะ เด้พี่น้องงามอยู่บ่หัวโหลนได้
สบายดีพี่น้องดีกว่า
สบายดีพี่น้อง
เด้ <laughs>
บวชน้ำไก่หน่อยพี่น้องไก่หน่อยตายไก่หน่อยพี่น้องไม่ได้กินน้ำอ้อยอาหารอีแม่ท้องหนึ่งห้ามกินกับครีมเด้อเอ้ยกับแม่กินคนละถุงฟาดจาน
โอ้จะเข็มสักน้ำได้มัน มัดไม้ใช่ไหมลูก
ไม่ได้พี่น้องอ้อยหวานเด้อ
ไม่เหนียวนะ
แม่ เคีย โทรศัพท์
โอ้แต่หน่อยมันเหี่ยตัวบ่
โทรศัพท์
เอ้ยป้ามาป้า
โทรศัพท์หลุด
บัวใส่ลูก
อ้าวบ่ทันไหน
ป้าเป็นคนมาตัก
ป้าบัวซะ โอ้โหคุ้มหมูหมูเป็นคุ้มเป็นคุ้มอยู่ เป็นซาดินมัน
ตะคุหมู
เด้อแทน
จ้ะ
เด้อเป็นคุ้มอยู่
หัวบักแม่ไปหัวบักทั่วก่อนเออไปหัวบักแตง
ป้าพี่น้อง
เฮ้ย
ก่อน
แตงทั่ว
โอ้ทั่วก่อน
เฮ้ยทั่วครับ
มึงเนี่ย
นะของทัวนะ
เด้
มันก็เมาแดดแหละ มาโฮวิกจะติดนะ
โอ้ยมันสติมันนอนได้เด้
แม่มาเคลียร์อันนี้แน่
ป้า มาเคลียร์พี่น้องเนี่ย
แม่พี่น้องมาเบิ่งคนดูดู อ่ะ ค่ะคงเหียนกันดูเลยเนาะ โคตรร้ายมันแดด
หามจะเอาหัวสวนลงนั่นนางกลัว
หาเป็นอย่างนี้
เอามาเอามา อย่างนี้ก็ อ้าว ได้เลย มันเบาได้เนี่ยไม้มันเบา
อะไรอีกเนาะ ระวังได้ถอยสัตว์ตัว
โทรศัพท์โตกับเกมค่ะ บ่ได้บ่ได้
ได้นี่
<laughs>
อ่าฮะดึง
คานทองดิ
เอาสลับกันเนี่ย บ่
ดึงคือนี่นะดึงเออ
มึงห้ามเป็นคนอันไปจับกล่องให้ขี้ว่า
มาจับกล่องนะ สิ
เอ้า
ไปค้นโฮสเนี่ย
พี่โฮส พี่โฮส เริ่มทับชั้นแล้วพี่น้อง เริ่มทับ เริ่มทับชั้นจากคอ
โอ้ยบ่ไหวกดสาดินเอามาล้าง พี่น้องเอาเจ็บแหงเลย
เริ่มทับชั้นจากคอ
ไงมาถือเรียมดิน
เอาไปนี่ไหม
มาล้างมือไว้ก็
ทำแล้วคนออกให้งานได้ ไม่รู้อ้าวไปโทษ
เอาเขาเนี่ย
ดูไปจก
ยกเลยฮะ
เอาไปโทษไปเนี่ย
พี่น้องอ่ะ งานงานงาน พีมาเบิ่งก้มของตัวอะไรโคตรแอบนะ โคตร เหรียญยังมีผมหนึ่งสองสามสี่ข้างหน้าป่ะ หนึ่ง สอง อ้าวเออหกสาม สี่ ห้า หก
หกคู่
หกหกคุ้ม ไม้มาอะไรพี่น้อง
เรื่องมดคุ้มนี่นะปัดดินออกเลย เรื่องบอกคุ้มหนึ่ง
ไม้ไปเหยียบอีกแล้ว
นี่ก็อีกตัวมัน
มาอีก
นั่นแหละ พันทองฮดพันแหลกของห้างทวน ฮด
อ่ะเอาไปโพสต์ผัวมาแล้วก่อน
ไป
ไปเอาให้งานรับจ้าง
แต่แกนั่นรีมู
อยากได้หมูแห้งเดี๋ยวจัดให้ แล้วโควิดสิไปซื้อให้เออโควิดเศร้า ตอนนี้ยังล็อกดาวน์สวรรณเขตอยู่นะพี่น้อง ความอยากได้แห้งไปเก็บหน้าของม่วงเดี๋ยวมืออื่นสิไป เก็บหนังม่วงมาขาย มันเป็นโดกอยู่ปาน
ดกมาก
ดินซาลาวได้ปลูกนะพี่น้อง อยู่พุ่นละอยู่คำเมกพู ปลามะม่วงหิมพานต์ มาปวงอะไรเท่าใดมาปวง
ประมาณทำเดีย
โลจะผ่านเขาจะขายเขา7,000นะพี่น้องดินซองกองนะ ดินซองกองอันนี้ปลูกหญ้าเด้ปลูกหญ้าไว้ให้งัว คุ้มเป็นอ่ะคุ้มหมังหมูอ่ะ ถ้าได้มันเป็นควายขึ้นนะ
โอ้ฮดจะนี่แหละไอ้เหี้ย น้ำฮดของทั่วเนี่ยพวกนึง เออ มาบอกจะต่างขวด
คุ้มหมูหมูบ่คุ้มหมูหมูบ่ หมูหมักแต่ บ้านคุ้มอีน้ำเด้ ย่างแดดใช่ไหมพี่น้องตะเวน กดแดดเลยอากาศร้อน
โอ้ยบางนอดอย่าหัวโทรศัพท์ดีมนะ โอ้ยบางนอด
กดยีทางมาหานะพี่น้อง มันนอดได้นะ
มักเสาวรสเด้ บัดนี้เอ้ยบางนอด
แต่ว่ามันนอด โอ้เติมพลัง
โอ้มีเติมพลัง มีเติมพลังอีกเลยพี่น้อง มักเสาวรส มักทั่วก็ไม่ได้กินคุ้มนั่น สกิมก็สิปฏิกอล์ฟให้เลย
ยันโควิดพี่น้อง
วัดไปรถ มันแม่นอยู่มันนะ คุ้มหมักบวกไปทั้งหนา มีชื่อได้น้ำอ้อยพี่นะ
ปลูกอันนั้นน่ะ
คือแบบคนเอามาแต่คุกที่ปานทอง คุ้มหมากบวบไปแถวเนี่ย
คุ้มหมากบวบพี่น้อง
บวบพร้อมไปใช้กันหน่อไม้จังได๋เอาหน่อไม้มาปลูก
เอากระปลูกหน่อไม้
โพดให้มันขึ้นว่าพ้นสิตกมันก็บ่ตกเนาะ
นี่แหละคนงานมาเฮ็ดเวียกแบบนี้แหละ
สมพอมันจังแดดออกแห้งค่ะ สมพอจังแดดหนัก เด้ทางไหน ยังแต่คุ้มหมากหมู่ทั้งนั้น ในกลางเดิน คู่รูด
อยู่ใส่น้ำ
บ่ว่าสิ
คนงานบ่ได้เรื่องแฮงเลยพี่น้อง ขู่รูด ขู่มันแตก บอกว่าอย่าเฮ็ด เอาน้ำใส่แล้วจุ่มลงมันหลุด
อันนี้เอาขึ้นมาได้สิเอาที่ไหน
เด้ๆๆ ก้อนไหม
บ่คือมันกองหายคือก้อนหน่อไม้อีก
บ่ได้เลยนะ ขอลายเลย
เอ๊ะ บ่เหมือนคนพยายามคนดี
<laughs> ตัวสิเฮ็ดได้บ่เนี่ย ตัวสิขาวว่าสอง จะขึ้นมาน้ำเต็ม
บ่ได้เสีย สิเอาน้ำออก
บ่ได้ดอก
ไปเอาปูฮะ ไปเอาถังมาอีแม่
ปานนี้เนาะ
น้ำในมือ อ้าว เดี๋ยวรอ
จ้ะ อันนี้ของหมอ มะม่วงมา ตอนนี้กำลังโฮดอยู่เนาะพี่น้อง กำลังสิแหละ แล้วก็ไปสวนดินสองกองเนาะ ดีมสาหร่าย ใส่ให้งานเนาะมื้อนี้เนาะ ตอนนี้เฮาก็เมื่อย ล้มก้นขี้ทาง โอ้ย ปิดตัวหัว นี่ ดูได้มื้อนี้นะ มันสิได้ไอ้บ่ ดินนะ สองกองนะ มื้ออื่นก็สะใหม่ <laughs> มีเสียมอันเดียวอะ
น้ำเอ้ย มันเก็บ
เนาะพี่น้อง
แค่นี้คือจะอึดคุ้มมันเหรอคะ อันเด็กแค่นี้นะ
แล้ว
บ่แล้วเสียหันเดียว
บ่แล้วก็ต้องแล้ว เจ้าขี้เพิ่นเล่งเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันบ่เขาโรงเรียน
หยุดโรงเรียนแล้วพี่น้อง หยุดประมาณ4-5 ปี
ปานทองกับบวชน้ำไก่น้อย
ไปสั่งแล้วแต่ป้าส่งกันเฮ็ดให้เพิ่นแหละ
บวชน้ำไก่น้อยพี่น้องปานทอง เจ้าขี้เพิ่นสวมเนี่ยกอง เห็นแหลมมันนี่
เอามายืนทำไม สกิมกำลังสวนเนาะ เออใส่ชิดไปหาเลยเชียว หามันแล้วเด้อกล่องหนึ่ง เอา
อื่นเอาใหม่
ก็หามันแล้วตัวเนาะ
เอาไว้แหละเนาะ
คือสิบ่ไหว
น้ำมันขึ้นรถ เก็บฝุ่งเนี่ยสวง
เก็บฝุ่งเพื่อ เก็บพุงไว้เพื่ออะไร จะเก็บพุงไว้เพื่ออันใด
เนื้อแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เอาเลยถ้าปานเนาะ โต๊ะขนาดนี้เอาอีกแล้ว
บ่ต้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งให้คือ <laughs> แนมเบิ่งแห้งอันนี้พี่น้องปลาทองขี่รถไปได้กันหน้า ส่วนขิมส่วนออกแห้งนะ
กูบ่ซื้อหม่งหนึ่งดอก
มื้ออื่นเอาหล่อมา เดี๋ยวมันบ่ทันละพอนะยังหกหลอก หาหลอกไป หกหลอก
มาสวนดิน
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 หามาหิวหามาหิว แดดอ่อน แดดอ่อนแดดอ่อน
แดดอ่อนเลยเนาะ เรียกว่าแดดฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อนแล้วแดดแดดแดดบ่บ่บ่แล้วมาแล้วนะ นี่มาสวนตัวนั้นมาซะ
ตัว สิตัวพี่นะพี่น้องว่าอยู่ข้างหลอกจากสวรรณเขต
ไปอ่านเบิ่งในเฟซนะ
มาสวนมาสวนนี่เมื่อสองก่อ
ส่วนไปอย่าบนอย่าบน บัดยามกินคือบ่บน คือบ่เป่า
อ้าว บ่ หิ้วโลด
ห้ามหิ้วไปใส่ทางมันลุบ โอ้ย เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายซื่อๆ สลองทรงผมใหม่โดยการมาหิ้วดินแล้วว่าเขาเก็บแทง
บ่ ตัวน่ะ
สิตั๋วให้มันเป็นเพียงพี่น้อง เป็นสักขีพยานหลายร้อยคน หลายหมื่นคนอยู่ สิตั๋วเพื่อเพีย ก็เขาจะล็อกดาวน์สะหวันนะเขต เออ สวน สวน ออกแฮงงาน ถามป้าติ๋มก็บ่เชื่อน่ะ หามาเชื่อนั่งพี่ แดดน่ะ ออกแฮงงาน ออกแฮงงาน เหี่ยว เหี่ยว <laughs> โอ้ เสียบันมันลุก มันลุก น้ำขัง แดดแล้วว่าโควิดมันอย่างย่าน ว่าเห็นอยู่ผมเนาะ โควิดมันกัดอันนี่
เขามีค่าโตนี่มันหาแล้ว
500 กีบนะ หายคนละ 500 กีบ ให้มันแล้วได้ ว่าจะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็มาโฮสผัก โฮสหมากถั่ว สวนดินหน่อยหนึ่ง
มื้ออื่นเอารถมาใส่
มื้ออื่นเอาเลาะมาใส่เนาะ มื้อนี้มันค่ำแล้วพี่น้อง มาตัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ปานทองยังกินนำไก่น้อยอยู่พี่น้อง
บ๊ายบาย
ปานทองขับรถ โอ้ย คอยในปาน คอย
เมือเฮือนพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะ